สวัสดีครับ อู๋ spin nine ครับ คุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่บ้านตัวเองแหละ แล้วก็อยู่ในห้องทำงานนะครับ อันนี้เป็นห้องทำงานที่ผมตั้งใจออกแบบมา เพื่อที่เราสามารถนั่งทำงานที่บ้านได้เนาะ คือก่อนหน้านี้ทุกคนก็พยายามจัดให้สักมุมหนึ่งของบ้านเรา หรือว่ามีห้องทำงานที่บ้านเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานแทนการเดินทางไปออฟฟิศได้นะครับ โดยสถานการณ์ของโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า เฮ้ย เราคิดว่าเราทำบ้านใหม่ทั้งทีอ่ะ อยากมีห้องหนึ่งเป็นห้องทำงานที่เราแบบมีสมาธิมากๆ อยากจะนั่งทำงานที่บ้านก็ทำได้แบบมี productivity ไม่แพ้กับการไปออฟฟิศนะครับ ก็เลยเกิดห้องนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายคลิปเหมือนกันเนาะที่เราได้เห็นห้องนี้นะครับ เรารีวิวคีย์บอร์ดให้ดูก็มีคนคอมเมนต์ว่าพาดูโต๊ะทำงานหน่อยว่าเราจัดโต๊ะทำงานยังไงนะครับใช้เก้าอี้ทำงานของอะไรหรือว่ามี setup อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจทำห้องนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อออกมาเป็นคอนเทนต์หรอก แต่ว่าทำไปทำมาก็รู้สึกว่ามีหลายอย่างที่อยากเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ ก็เลยเกิดคลิปนี้ครับที่ผมจะพาดูห้องทำงานที่บ้านตัวเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดต่างๆของห้องนี้กันครับ ทีนี้ในคลิปนี้เราจะเล่าอะไรให้ฟังกันบ้างนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือพอเป็นห้องทำงานอ่ะ มันก็จะมีโต๊ะกับเก้าอี้ทำงานเนาะว่าที่มาที่ไปของโต๊ะเก้าอี้แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องที่สองก็คือด้วยหน้าที่การงานของผมอ่ะคือเรามีโอกาสที่จะต้องถ่ายทำค่อนข้างเยอะนะครับ มีภาพที่ต้องออกสื่อค่อนข้างเยอะ มีการถ่ายรีวิว ผมก็เลยให้ความสำคัญกับ background หรือว่าตัวผนังตรงนี้ค่อนข้างมากนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการออกแบบมาเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ การทำวิดีโอคอลต่างๆเนี่ยเราได้ background ที่สวยงามก็เพิ่มความ professional ให้กับเราไปด้วยนะครับ เรื่องที่สามนะครับสำคัญมากๆสำหรับห้องทำงานก็คือเรื่องแสงหรือว่าเรื่อง lighting นะครับที่เราก็ตั้งใจออกแบบมาเหมือนกันว่าทำยังไงไฟบนเพดานเนี่ยมันถึงจะเหมาะกับการทำงานของเรานะครับ รวมถึงมีไฟตรงนี้มีแสงธรรมชาตินะครับ เราคิดหรือว่าออกแบบมายังไงนะครับ ผมเล่าให้ฟังนะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาอยู่ในห้องทำงานนะครับ ผมวางอะไรที่โต๊ะทำงานบ้าง เก็บสายไฟยังไงบ้าง หรือว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่อยู่ที่มุมไหนบ้าง ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ครับอ่ะทีนี้ผมมาลงรายละเอียดให้ดูทีละเรื่องกันนะครับ แต่ผมจะไม่ได้เรียงตามที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าจะไปโต๊ะทำงานแล้วค่อยไล่มานะครับ เพราะว่าผมอยากเริ่มตามลำดับจริงๆที่เราคิดในการทำห้องนี้ขึ้นมาก่อน ก็คือมันมาจากห้องเปล่าอ่ะ มันคือมาจากบ้านเปล่าๆ ห้องเปล่าๆเลยนะครับ ดังนั้นลำดับในการคิดของเราอ่ะ เราจะต้องวางแผนให้ได้ว่าไอ้ห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเราจะนั่งทำงานตรงไหนนะครับ ทีนี้โจทย์ของผมอ่ะมันต่างจากห้องทำงานทั่วๆไปนิดนึงก็คือนี่จะเป็นห้องทำงานที่นั่งทำงานกันสองคน คือมันจะไม่ใช่ห้องที่นั่งทำงานคนเดียวไง คือถ้าเกิดเรานั่งทำงานคนเดียวอ่ะเราก็สามารถที่จะเอาโต๊ะอ่ะเข้าริมผนังด้านใดด้านหนึ่งได้เนาะเหมือนที่หลายๆคนทำเมื่อก่อนผมก็ทำแบบนั้นนะครับ แต่ว่าพอนั่งทำงานกันสองคนก็มีโจทย์อีกว่า จะนั่งแบบไหนจะนั่งตรงไหนนะครับก็คือจะนั่งฝั่งเดียวกันสองคนมีคอมสองตัวทำงานเหมือนแบบอยู่ที่ออฟฟิศหรือเปล่าหรือว่าจะนั่งตรงข้ามกันแบบนี้หรือว่าจะเป็นโต๊ะแยกเข้าผนังนะครับก็มีหลาย option เหมือนกันทีนี้ผมคิดไปคิดมาวิธีการที่ออกมาน่าจะลงตัวที่สุดก็คือเราจะมีโต๊ะใหญ่ตัวเดียวอยู่ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็นั่งทำงานแบบหันหน้าเข้าหากันนะครับทีนี้ก็ย้อนมาดูว่าตามลำดับขั้นตอนแล้วมันต้องคิดยังไงนะครับผมเอาเรื่องแสงมาก่อนคือเรื่องแสงสำคัญมากกับห้องทำงานของเราเนอะอย่างแรกก็คือเราอยากได้แสงธรรมชาตินะครับดังนั้นด้านที่เป็นหน้าต่างหน้าที่เป็นแสงธรรมชาติเนี่ยจะอยู่ด้านข้างข้างหนึ่งของเราเพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ด้านนี้หรืออยู่ด้านเนี้ยก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่อาจจะต้องเจอแสงแยงตาในบางช่วงเวลาเนอะเจอแดดแยงตาเข้ามาก็เลยคิดว่าแสงธรรมชาติอยู่ด้านข้างดีละเราหันหน้าเข้าหากันแบบเนี้ยอยู่ตรงกลางก็น่าจะ perfect ที่สุดนะครับทีนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้แสงที่เป็นหลอดไฟด้วยนะครับแสงที่เป็นหลอดไฟเนี่ยดีที่สุดของการจัดโต๊ะทำงานแล้วก็ได้ lighting จากบนเพดานเนี่ยก็คือแสงที่อยู่บนศีรษะของเราอะครับ มันจะไม่อยู่เหนือหัวเราพอดีเป๊ะๆหรือว่าไม่อยู่เยื้องไปข้างหน้านิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะรบกวนสายตาเราค่อนข้างมากนะครับแสงแบบเพดานอย่างเงี้ยที่เป็นหลอดไฟดวงกลมๆเนี่ยมันแบบโหมพอมันเข้าตามันรำคาญอยู่ตลอดเวลานะครับมันอาจจะเจอ flare เวลาที่เราดูอยู่นะครับดังนั้นดีที่สุดก็คือแสงที่มาจากเพดานที่เป็นดวงกลมๆเนี่ยควรจะต้องอยู่ด้านหลังเราเล็กน้อยนะครับดังนั้นก็เริ่มออกแบบแล้วว่าโอเคมันจะมีตัวหลอดไฟกลมๆที่อยู่บนเพดานเนี่ยอยู่ไปในแนวด้านหลังของการทำงานสองคนตรงนี้ก็คล้ายๆว่าเป็นสองเส้นทีนี้เป็นสองเส้นปุ๊บก็อยู่ที่ interior ออกแบบต่อละเขาก็บอกว่าเอ้ยต่อเป็นสองเส้นเนี่ยทำไมไม่ต่อเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยก็คือเส้นสีดำลึกๆนะก็คือเส้นสีดำหนาๆที่อยู่บนเอ่อเพดานที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดสังเกตดูดีๆผมมีการปรับมุมปรับองศาของไฟเนี่ยให้ส่องเข้ามาตรงกลางสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเพื่อให้บริเวณที่เรานั่งทำงานนี้เนี่ยมีความสว่างเพียงพอเฉลี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันนะครับแต่ว่าแสงเฉพาะแสงดวงกลมๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เพียงพอต่อความต้องการในการทำงานในบางรูปแบบนะครับอย่างเช่นการทำงานเอกสารบ้างนะครับหรือว่าการที่เราจะต้องการทำงานแบบมีสมาธิมากๆนี้เนี่ยผมก็เลยได้เพิ่มไฟตัวนี้ ที่เป็นไฟโต๊ะทำงานจริงๆไฟเส้นแบบนี้ไฟ แอล อี ดี แบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ตามออฟฟิศตามสำนักงานใหม่ๆนะครับค่อนข้างเยอะเลยผมก็คิดว่าเติมเส้นเดียวตรงนี้อยู่เลยอยู่ตรงกลางโต๊ะนี้นะครับดังนั้นแสงมาก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราให้ความสำคัญครับออกแบบ lighting ได้แล้วรู้แล้วว่าจะนั่งยังไงนะครับตอนนั้นน่ะโต๊ะกับเก้าอี้ยังไม่มาเนาะก็มาถึงโครงสร้างสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผนังนะครับตอนที่เราตั้งใจออกแบบผมก็คิดแค่ว่าผมอยากได้ผนังหนึ่งในบ้านหรืออย่างน้อยๆสักสองผนังในบ้านน่ะที่สามารถถ่ายทำแบบว่าออกสื่อได้ว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าอาชีพเราต้องถ่ายทำออกสื่ออยู่ตลอดนะครับผมก็ไม่ได้อยากได้ผนังที่แบบเป็นสีขาวเปล่าๆโล่งๆนะครับที่ถ่ายออกมาอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะครับอยากได้ที่มันมีมิติหน่อยนะครับตอนแรกยังนึกไม่ออกว่าจะเป็นผนังอะไรหรือว่าหน้าตาของ background มันจะเป็นยังไงที่เราจะสามารถใช้ออกสื่อได้นะครับ ปรากฏว่าช่วงปลายปี สองพันยี่สิบอะผมมีโอกาสได้ไปถ่ายทำที่โชว์รูมหนึ่งนะครับที่เป็นโชว์รูมของ O2E Supply นะครับที่นั่นเนี่ยถ้าเกิดใครจำคลิปนั้นได้นะครับก็คือมันจะเป็น handcraft มันจะเป็นงานไม้ทั้งหมดเลยคือภาพที่เราเห็นก็จะเป็นแบบงานไม้รูปแบบต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นงานฝีมือจากอิตาลีครับตอนที่เราไปดูผมอะก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเห็นภาพว่าเราจะเอาผนังนี้มาอยู่ที่บ้านของเราได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเออมันอาจจะแบบไม้เยอะไปนิดนึงบ้านผมพื้นไม้อยู่แล้วถ้าต่อมาเป็นผนังไม้ก็อาจจะแบบดูเยอะไปนิดนึงสำหรับเรานะครับก็เลยไม่ได้คิดถึง option นั้นนะครับแต่ว่าผมก็ได้ปรึกษากับทางโชว์รูมแหละว่าเนี่ยผมมีโจทย์แบบเนี้ยคือผมอยากได้ผนังหนึ่งที่มันออกสื่อได้นะครับคือจริงๆผมชอบงานของเขานะแต่ว่าตอนแรกนึกภาพไม่ออกว่าอยู่ในบ้านเราแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเขาก็ขอดู interior design ทั้งหมดของบ้านนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีผนังที่มันมีมิติได้คือถ้าเกิดเราลูบไปอ่ะมันไม่ได้เป็นผนังเรียบๆธรรมดาแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นสามมิติเลยคือมันนูนออกมานูนออกมาเยอะด้วยนะสังเกตไหมครับว่าเวลาไฟส่องเข้ามาข้างๆเนี่ยมันมีความนูนแล้วก็มันจะมีเงาที่เกิดขึ้นบนนี้นะครับสร้างมิติสร้างความสวยงามได้แล้วมันก็ออกสื่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกสนใจขึ้นมาแล้วก็มีสีดำแบบนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันออกแบบแล้วเข้ากันกับ interior ส่วนอื่นๆของบ้านเรานะครับในขณะที่บางบ้านเนี่ยอาจจะเหมาะสมกับสีไม้อาจจะแบบสีอ่อนหรือว่าสีเข้มก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่าสีดำแบบนี้สวยดีเหมือนกันนะครับรุ่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นผนังที่ชื่อว่า Fogli di Oro รุ่น Tribeca ทรี ดี นะครับก็คือมีคำว่า ทรี ดี อยู่ในชื่อรุ่นเลยนะครับเขาได้ใช้งานฝีมือนะครับอันนี้เป็นงานฝีมือคนเลยที่แบบว่าใช้ไม้เนี่ยเอามาต่อกันนะครับซึ่งจะเป็นรูปทรงของเรขาคณิตนะครับก็จะเห็นว่าจะมีลายเส้นแบบนี้ที่นูนขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีการจัดเรียงที่ด้านหนึ่งเนี่ยจะออกมาเป็น สี่สิบห้า องศาด้านหนึ่งเนี่ยจะวิ่งตรงออกมาในแนวตั้งแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะวิ่งตรงออกมาในแนวนอนนะครับสลับกันให้เป็นผนังผืนใหญ่แบบนี้นะครับผมเห็นรูปตัวอย่างรูป draft ตอนแรกแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเอาถูกใจนะครับแล้วพอยิ่งมาเห็นของจริงอ่ะวันนั้นอะที่เขามาติดตั้งที่บ้านอะห้องนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคือแบบยังไม่เสร็จอะไรเลยนะครับแต่ว่าผนังอะก็เดินทางจากอิตาลีมาถึงละแล้วก็เอาช่างฝีมือเขาเนี่ยมาประกอบเข้าผนังตรงนี้นะครับก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันกับความ professional ของทางโชว์รูมนะครับที่สามารถมาประกอบด้วยงานฝีมือเนี่ยได้แบบสวยงามลงตัวเข้าล็อกกันนะครับแล้วก็เต็มพื้นที่ของผนังตรงนี้นะครับด้านนี้ความยาวจากซ้ายไปขวาเนี่ยก็คือสี่เมตรนะครับแล้วก็ความสูงของห้องเนี่ยประมาณ สองจุดแปด เมตรกว่าๆนะครับพอเอามาใส่เต็มแบบนี้เลยอ่ะก็รู้สึกว่าถูกใจอ่ะคือมันสามารถใช้ในการถ่ายทำของเราได้นะครับหรือถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีอาชีพถ่ายทำอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยผนังเนี่ยมันลงตัวเนาะพอมันมันอยู่แบบว่าได้มุมหนึ่งของบ้านได้ผนังหนึ่งของบ้านที่มันไม่ได้เป็นผนังสีขาวเปล่าๆโล่งๆมันเพิ่มมิติเพิ่มความสวยงามให้กับเราได้นะครับบวกกับล่าสุดแหละก็คือช่วง pandemic ครับคือเราก็มีการ work from home กันเยอะขึ้นมีการประชุมออนไลน์กันเยอะขึ้นนะครับเวลาที่ผมนั่งทำงานเนี้ย กับคอมพิวเตอร์ตรงนี้ใช่ป่ะ เปิดกล้องอ่ะ เนี่ยภาพที่ได้จากกล้องที่เราติดตั้งเอาไว้เนี่ยออกมาเนี่ยแล้วแบบข้างหลังมันเป็น background อย่างเงี้ยคือมัน unique มากอ่ะคือเราจะรู้สึกว่าแตกต่างจากการทำประชุมวิดีโอคอลทั่วๆไปเลยที่เออ background เราจะต้องคอยมากดเออเอฟเฟกให้มันเบลอ background ออก อันนี้คือไม่ต้องเลยนะครับ เพราะว่าประชุมทุกครั้งเนี่ยคือคนที่คุยด้วยกันถ้าเกิดผมอยู่บ้านก็จะได้เห็นผนังนี้ด้วยตลอดเลยครับผนังไม้ในลักษณะนี้เนี่ยก็มีภาษาทางด้านดีไซน์นะครับที่เขาเรียกว่า identity interior design นะครับหรือว่าการออกแบบ interior ที่แบบว่าบ่งบอกถึงความเป็นตัวเราอะคือถ้าเกิดเรามีโอกาสได้นั่งคุยความชื่นชอบของเรานะครับกับคนที่มีหน้าที่ในการเออมาติดตั้งมาออกแบบตรงนี้จริงๆนี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนความเป็นตัวตนของเราออกมาได้นะครับซึ่งผมคิดว่าผนังชุดนี้ก็ตอบโจทย์เรามากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม O2E Supply ที่ทำให้ห้องทำงานเนี่ยเออเติมเต็มมากขึ้นนะครับใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจดีนะครับก็สามารถไปติดต่อที่โชว์รูม O2E Supply ที่เขาอยู่เออชั้นหนึ่ง เอฟ วาย ไอ Center ได้เลยนะครับทีนี้พอมันติดตั้งเสร็จอะผมก็เพิ่มโจทย์ขึ้นไปอีกว่ามันจะสวยกว่านี้อีกถ้าเกิดเนี่ยมันมีความแบบว่านูนขึ้นมาใช่ไหมครับถ้ามันได้ lighting ถ้ามันได้ไฟเข้าไปนะครับก็ไปเพิ่มโจทย์กับทางเออคนที่ทำ lighting ครับว่าถ้าเกิดเราเพิ่มไฟอีกชุดหนึ่งตรงนี้อ่าเห็นไหมครับว่าผมจะใช้ไฟเหลืองละอันเนี้ยมันจะเป็นไฟที่ไม่ได้รบกวนกับการทำงานแต่มันมีเอาไว้ส่องผนังเพียงอย่างเดียวนะครับมันก็เพิ่มมิติมากขึ้นนะครับบางทีผมเข้ามาห้องนี้เนี่ยก็เพื่อผ่อนคลายอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ทำงานอะไรนะครับผมก็ปิดไฟห้องหมดเลยแล้วก็เปิดเฉพาะไฟเหลืองนี้ก็ได้มันก็จะได้มิตินะครับที่ไฟสีเหลืองเนี่ยสาดลงมาที่ผนังสีดำนะครับซึ่งมันจะได้ความแบบทองเนาะเห็นไหมครับว่าบางเส้นเราจะเห็นเป็นสีทองเลยแล้วก็จะมีเงาพาดลงมานะครับผมว่าเออผม happy มากๆกับผนังชุดนี้เลยฮะอ่ะได้เรื่อง lighting ได้เรื่องผนังเรียบร้อยก็คือโครงสร้างของห้องนะครับก็รอห้องเสร็จนะครับเราก็มาคุยกันถึงเรื่องโต๊ะทำงานแล้วก็เก้าอี้ทำงานนะครับโต๊ะเนี่ยเรื่องใหญ่สำหรับผมค่อนข้างมากเลยคือถ้าเกิดใครรู้จักผมอะจะรู้ว่าผมเรื่องมากกับโต๊ะทำงานนะครับตัวเอ่อที่ออฟฟิศอะที่ทำงานของผมอะโต๊ะก็ custom หมดเลยคือจะเป็นโต๊ะที่แบบเราไม่ได้ไปซื้อตามที่เขามีขายอยู่แล้วแล้วเอามาวางนะครับเพราะว่าผมแบบโรคจิตนิดนึงก็คือ <laughs> เราต้องไม่เห็นสายไฟนะครับจะเห็นไหมครับว่าแม้ว่าจะมีคอมพิวเตอร์มีทั้งจอมีทั้งแล็ปท็อปมีทั้งอะไรต่ออยู่หลายอย่างเนี่ยมันจะไม่เห็นสายไฟอะ ลอดออกมานะครับที่โผล่ออกมาจากข้างหลังเนี่ยก็คือเห็นนิดเดียวแล้วต้องแบบต้องลงไปเลยจะไม่มีสายไฟมาพันๆให้เราเห็นนะครับอันนี้เป็นแบบเออส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าเห็นแล้วแบบมันจะรำคาญเราจะอยากเข้าไปจัดมันนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเริ่มออกแบบตั้งแต่ห้องเปล่าๆอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้นะครับผมก็เลย custom โต๊ะตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งผมก็ติดต่อกับทาง Modernform นะครับ Modernform เนี่ยนอกจากเขาจะขายเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไปแล้วอะที่แบบเราสามารถไปโชว์รูมแล้วก็สั่งซื้อให้เขามาติดตั้งได้เลยเนี่ยเขายังรับ custom ด้วยนะครับก็คือเราบอกโจทย์เขาไปเลยเราอยากได้โต๊ะกว้างยาวสูงเท่าไหร่มีโจทย์ยังไงบ้างมีกล่องอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย เขาก็สามารถออกแบบ custom ให้กับเราได้นะครับโต๊ะตัวนี้ถูก custom มาไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บสายไฟแต่ว่าเรื่องของขนาดด้วยเพราะว่านี่เป็นโต๊ะไม่ธรรมดานี่เป็นโต๊ะที่ต้องนั่งทำงานสองคนแบบตรงข้ามกันแบบที่ใช้อยู่ที่บ้านปกติแล้วถ้าเกิดเราเจอโต๊ะทำงานแบบสองคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามกันอ่ะเราจะไปเจอโต๊ะออฟฟิศใช่ป่ะโต๊ะสำนักงานทั่วๆไปนะครับซึ่งปัญหาของโต๊ะสำนักงานทั่วไปอ่ะก็คือความกว้างตรงเนี้ยจากด้านเนี้ยไปจนถึงด้านนั้นอ่ะมันจะแคบกว่านี้ครับ ถ้าเกิดมันแคบกว่านี้เนี่ยมันจะเหมาะกับการแค่ทำงานกับเครื่องแล็ปท็อปเท่านั้นถ้าเกิดมีจอมอนิเตอร์ที่ไซส์ใหญ่หน่อยไซส์ยี่สิบเจ็ดนิ้วหรือว่าใหญ่กว่านั้นขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันจะวางไม่พอละถ้าเกิดผมนั่งตรงนี้เนี่ยแล้ววางจอมอนิเตอร์ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดโต๊ะมันไม่ลึกพออ่ะ มันก็จะชนกันมันก็จะเหลื่อมกันนะครับดังนั้นมันต้องถูก custom ขึ้นมาครับโต๊ะตัวนี้เนี่ยก็จะมีความกว้างด้านนี้ ถึงด้านเนี้ยสองเมตรพอดีเลยนะครับให้เราสามารถวางของอะไรได้แบบระเกะระกะพอสมควรนะครับเวลาที่เรามีงานกับอุปกรณ์เยอะๆนะครับแล้วก็จากด้านนี้ไปชนถึงด้านนั้นที่สู้ชิงนั่งทำงานเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับหรือว่าเมตรสี่สิบนะครับซึ่ง space ในการทำงานเนี่ยถ้าวางหน้าจอเนี่ยฝั่งละเจ็ดสิบเซนเนี่ยถือว่ากำลังโอเคกำลังพอดีเลยนะครับยกเว้นว่าได้จอใหญ่กว่านั้นก็อาจจะต้องผลักไปไกลกว่านั้นหน่อยนะครับแต่ว่านี่เป็นขนาดที่เหมาะสมกับการทำงานแบบว่าตรงข้ามกันสองคนแบบนี้นะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการเก็บสายไฟนะครับการเก็บสายไฟเนี่ยผมอ่ะก็คิดมาแต่แรกว่ามันทำยังไงดีนะถึงจะไม่เห็น แม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์เยอะจะมีปลั๊กรางจะมีอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องไม่ลอดออกมาที่พื้นเลยนะครับผมให้ดูที่พื้นรอบๆเลยไม่มีเลยนะครับทั้งหมดเนี่ย <laughs> ไม่มีสายไฟลอดออกมาเลยนะครับคือมันต้องคิดตั้งแต่แรกแหละผมอ่ะก็ออกแบบให้ตัวพื้นของห้องทำงานอ่ะกลางเลยกลางโต๊ะเนี้ย มีปลั๊ก กับมีที่เสียบสายแลนมี network นะครับอยู่ที่พื้นของห้องคืออยู่กับโครงสร้างนะครับแล้วก็โต๊ะตัวเนี้ยไอ้ตรงกล่องสี่เหลี่ยมตรงกลางที่เราเห็นอันเนี้ย ก็คือมันเป็นกล่องที่ข้างในกลวงแหละ ที่มันซ่อนสายไฟของเราไว้อยู่นะครับดังนั้นคนที่มองเข้ามาก็จะมองไม่เห็นสายไฟเลยจากทุกด้านนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเดียวกันกับการเก็บสายไฟในโชว์รูมที่ต้องการความสวยงามนะครับใน Apple Store ถ้าเกิดใครไปที่ร้าน Apple อ่ะก้มดูใต้โต๊ะเลยเขาจะไม่เห็นสายไฟเหมือนกันอันนั้นอ่ะก็จะอยู่ในขาโต๊ะที่มุมทั้งสี่ของเขาอ่ะมีมีขาหนึ่งอ่ะที่เอาไว้เดินสายไฟขึ้นมานะครับทำให้เราอ่ะก้มไปดูปุ๊บก็ไม่เห็นสายไฟนะครับแต่ว่าโต๊ะตัวนี้ขาโต๊ะอยู่ตรงกลางก็ง่ายหน่อยนะครับผมก็ทำขาโต๊ะให้มันกลวงก็ custom สั่งกับเขาไปนะครับว่าต้องการให้ขาโต๊ะตรงกลางเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ยังไงบ้างถัดมานะครับก็คือกล่องปลั๊กไฟตรงนี้ตรงกลางนะครับที่จะมีสายไฟเนี่ยสามารถโผล่ขึ้นมาเสียบสายมอนิเตอร์ต่างๆหรือว่าเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆของเราได้เนี่ยกล่องตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ custom นะครับเราไปดูตามโต๊ะทำงานที่ขายทั่วๆไปอ่ะที่ส่วนมากจะอยู่ในสำนักงานอ่ะเปิดขึ้นมาปุ๊บอ่ะเราจะเจอ กับเอ่อที่เสียบปลั๊กประมาณ สองสาม อัน หรืออาจจะ สอง คู่ก็คือแบบว่าเสียบได้ maximum สี่ ตัวนะครับผมคิดว่าแบบนั้นไม่ work สำหรับเรา เพราะว่างานแบบเราเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องอยู่ดีๆ ผ่านไปไม่กี่เดือนก็จอมอนิเตอร์นี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นเข้ามาบ้างนะครับ หรือว่ามีการเสียบอะแดปเตอร์อะไรต่างๆ มากมาย อุปกรณ์บางอย่างก็เยอะขึ้นนะครับ บางทีก็น้อยลงนะครับ ต้องมีความยืดหยุ่นให้กับเราบ้างนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดยืดหยุ่นที่สุดอะ ต้องมีปลั๊กรางอยู่ข้างในได้นะครับ ก็ต้องขอให้เขาออกแบบให้กล่องนี้เนี่ยมีความยาวพอที่จะใส่ปลั๊กรางอันใหญ่ ๆ เข้าไปได้ แล้วก็มีความสูงพอที่จะทำให้เราสามารถซ่อนอะแดปเตอร์ก้อนใหญ่ๆ เวลาเสียบปลั๊กรางแล้ว และยังสามารถปิดฝานี้ได้อยู่นะครับ มีที่ขึ้นลงของสายตรงนี้นะครับที่อยู่บริเวณกลางโต๊ะนะครับ ดังนั้นเราจะเสียบสายจำนวนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะไม่เกะกะรบกวนสายตาของเรานั่นเองนะครับ อันนี้มันต้องผ่านการออกแบบมาต้องผ่านการ custom มา ก็คือต้องผ่านการเจ็บมานั่นแหละ ก็คือต้องเคยใช้โต๊ะที่มันรกมาก่อนอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันน่าจะแก้ไขได้นะครับ ผมก็เลยได้นั่งคุยกันกับทาง Modernform นะครับ ซึ่งเขาก็ตอบโจทย์เราได้เป็นอย่างดีในเรื่องนี้ครับ ถัดมานะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของวัสดุของตัวโต๊ะนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือด้วยความที่ห้องนี้เนี่ยมันมีโทนมืดแล้วแหละก็คือพื้นไม้ที่สีเข้มหน่อย แล้วก็ผนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ ผมก็เลยอยากให้โต๊ะอ่ะเป็นสีสว่างนะครับ ผมก็เลือกสีที่มันสว่างที่สุดเท่าที่เขามีนะครับ ก็คือจะเป็นไม้ที่ออกมาค่อนข้างขาวนวลหน่อยอย่างนี้นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมเพิ่มเติมเข้ามาก็คือผมได้สลับ material สลับวัสดุนะครับกับการใช้หนัง อันนี้ด้วยเห็นไหมว่ามี surface ที่เป็นหนังกับ surface ที่เป็นไม้นะครับ คือผมอะชอบพื้นผิวของโต๊ะทำงานที่เป็นหนังแหละ อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราวางอุปกรณ์อะไรเนี่ยผมก็ใช้โทรศัพท์ไม่ใส่เคสบ้างใช่ไหมมันวางลงไปแล้วมันนวลกว่านะมันนวลกว่า มันนวลกว่าวางลงไปบนไม้อย่างเงี้ยนะเนี่ยมันวางแล้วมันนวลกว่าการวางบนหนังนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ต่างๆของผมเนี่ยสามารถที่จะวางบนพื้นผิวหนังอย่างนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันยังแบบว่า safe กับอุปกรณ์เรานะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีตลอดเวลาด้วย กับประโยชน์ที่ สอง ที่ผมชอบมากกับการใช้โต๊ะทำงานที่เป็นหนัง โดยเฉพาะบริเวณที่เรานั่งทำงานอย่างนี้ก็คือ เราไม่ต้องใช้แผ่นรองเมาส์ ถ้าเกิดเราเป็น surface ธรรมดาอย่างนี้เนี่ยบางทีอ่ะการที่ไม่ใช้แผ่นรองเมาส์อ่ะมันก็จะไม่ค่อยแม่นยำมากนะครับ แต่ว่าพื้นหนังแบบนี้เลย ผมสามารถวางเมาส์แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำโดยที่ไม่มีแผ่นรองเมาส์อีกแผ่นหนึ่งนะครับมาทำให้มันเกะกะมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามเข้าไปให้อีกระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ต้อง custom เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเขาเปิดโอกาสให้เรา custom ได้เต็มที่เลย จะเอาวัสดุอะไรสลับกับอะไร จะเอาหนังสีอะไรสลับกับไม้สีอะไรตรงนี้เนี่ยเขาจัดให้เราได้หมดเลยครับอ่ะถัดมาเก้าอี้ทำงานนะครับว่าเอ๊ะมีคนถามเหมือนกันคอมเมนต์มาถามเหมือนกันว่าใช้เก้าอี้ทำงานของอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Steelcase รุ่น Gesture นะครับ จริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วช่วงเอ่อที่เรา work from home กันนะครับ รุ่นนี้ขายดีมากนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปทดลองนั่งที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็เฮ้ยถูกใจ มันปรับสรีระได้หลากหลายนะครับแบบว่าที่พักแขนตรงนี้สามารถที่จะปรับเข้าออกได้ขึ้นลงได้นะครับก็คือมันเหมาะกับอิริยาบถหลากหลายอย่างนะครับบางทีเราไม่ได้นั่งทำงานอย่างเดียวแต่ว่าเรานั่งใช้โทรศัพท์ก็เอาเข้ามาแคบหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ศอกของเราเนี่ยอยู่อย่างนี้ได้นะครับแล้วเราก็นั่งใช้โทรศัพท์ได้โดยที่แบบว่าไม่ได้เมื่อยคอไม่ได้เมื่อยไหล่นะครับหรือว่าเวลาที่เรานั่งทำงานนะครับก็มันตรงตามสรีระตรงตาม ergonomic ที่ถูกต้องทุกอย่างเลยนะครับมีการ support ตัวเราอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็รองรับกับสรีระที่หลากหลายนะครับของซูชิงก็ใช้รุ่นเดียวกันนะครับเขาก็ปรับให้เข้ากันกับสรีระของเขานะครับในครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถนั่งทำงานได้นานๆโดยที่ไม่เมื่อยนั่นเองครับปรับได้เยอะจริงนะครับบริเวณฐานที่เรานั่งตรงนี้เนี่ยก็ปรับเข้าออกได้นะครับเนี่ยผมปรับให้ดูนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้ตรงนี้ช่วงสั้นหน่อยนะครับหรือยาวหน่อยเนี่ยก็ปรับได้ละเอียดจริงนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่า happy มากนะครับตั้งแต่ที่ซื้อมาวางตรงนี้ก็ใช้งานได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับอาจจะมีนิดหน่อยก็คือฐานมันเป็นล้อเนาะซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกกันกับพื้นไม้สักเท่าไหร่นะครับผมก็ซื้อพรมมาวางนะครับโดยที่ตอนที่เราเลือกเก้าอี้ตัว Steelcase Gesture เนี่ยก็มีหลายสีให้เลือกครับผมก็เลือกสีเทานะครับที่คิดว่าน่าจะเข้ากันกับโทนห้องทำงานห้องนี้นะครับแล้วก็ลามไปถึงว่าตอนที่เลือกพรมก็ต้องเลือกสีเดียวกันด้วยนะครับก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับอ่ะทีนี้เรามีโต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงานมีแสงไฟนะครับมี background ที่เหมาะสมกับการทำงานเรียบร้อยนะครับก็มาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้เองจริงๆที่ห้องทำงานที่บ้านกันบ้างนะครับผมใช้ MacBook เป็นหลักแหละเพราะว่าเออเวลาที่เราเดินทางเราก็ถอดสายทุกอย่างนะครับเอา MacBook เครื่องนี้พกพาไปทำงานนอกสถานที่นะครับแต่ว่าพอกลับมามีโต๊ะทำงานให้นั่งแบบนี้เราก็อยากได้หน้าจอที่มีขนาดใหญ่เนาะเราจะได้นั่งทำงานได้สบายหน่อยนะครับแล้วก็มันสามารถโชว์การแสดงผลต่างๆได้หลายหน้าต่างพร้อมๆกันนะครับผมเลือกใช้ส่วนตัวนะ <laughs> ก็คือใช้ Studio Display ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับถึงแม้ว่าตอนที่ผมรีวิวไปอ่ะนี่ไม่ใช่คุณภาพหน้าจอที่ดีที่สุดในขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่เราหาสามารถหาซื้อได้ในราคาเท่านี้นะครับแต่ว่าใช้เองจริงๆถ้าเกิดเราใช้กับอุปกรณ์ Apple แบบต่อกับ MacBook อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ให้ความสะดวกกับเราได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับทีนี้ตอนที่เราต่อ MacBook เข้ากับหน้าจอมอนิเตอร์ถ้าเกิดเราไม่มีขาตั้งเลยแบบนี้เนี่ยมันก็จะมากินพื้นที่บนโต๊ะทำงานแล้วเนาะเพราะมันก็จะวางราบบนโต๊ะทำงานนะครับเสียพื้นที่ไปอีกระดับหนึ่งผมก็เลยมีขาตั้งนะครับตัวนี้ ยี่ห้อ twelve South นะครับเออชื่อรุ่นคือ Book Arc มันจะมีหลายขนาดนิดนึงเนาะก็ลองเลือกดูนะครับถ้าเกิดเออเอามาตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ในแนวตั้งสามารถซ่อนอยู่หลังจอแบบนี้นะครับก็ได้ space บนโต๊ะทำงานเพิ่มขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเรียบร้อยสวยงามดีนะครับแล้วผมก็จะมีกล่องไม้เล็กๆนะครับอันนี้หาซื้อได้ทั่วไปเนาะก็คือเป็นคล้ายๆเป็นกล่องจัดระเบียบทั่วๆไปแหละผมก็จะวางพวกแบบชาร์จจง charger สายสัญญาณบางอย่างที่เราจะต้องใช้บางครั้งบางคราวหรือว่าพวกผ้าเช็ดอุปกรณ์ของเรานะครับเอ่อม้วนๆกันอยู่ในนี้นะครับวางอยู่ในนี้เพื่อเพิ่มความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับทีนี้การชาร์จอุปกรณ์บนโต๊ะทำยังไงนะครับผมมีแท่นชาร์จของ Belkin ตัวนี้นะครับที่รองรับ MagSafe เนาะก็เราเอา iPhone ของเราแปะนะครับก็ชาร์จเลยทันทีแบบนี้นะครับแล้วก็แท่นกลมๆข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นแท่นชาร์จ wireless ด้วยนะครับอย่างเช่นที่โต๊ะทำงานส่วนมากผมจะใช้หูฟังนะครับใช้ AirPods เนี่ยก็สามารถมาวางชาร์จบนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน setup ที่ทำให้โต๊ะทำงานของเราค่อนข้าง clean เลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดต้องการเสียบสายอุปกรณ์ต่างๆนะครับจริงๆผมมีสายที่จะมาคาไว้อยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะครับก็คือเราสามารถหยิบแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้เป็นต่อไฟเอาไว้เรียบร้อยก็คือแบบ ยู เอส บี Type C นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะชาร์จโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะครับก็สามารถที่จะเสียบชาร์จแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ได้นะครับเพิ่มความสะดวกให้กับเราอันนี้เป็น setup ที่ผมใช้เป็นประจำแหละก็เลยเออมีทุกอย่างพร้อมที่จะแบบว่าหยิบเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับคีย์บอร์ดเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าห้องทำงานนี้มาพร้อมกับคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะครับก็คือ Keychron เค ห้า เอส อี นะครับเป็นคีย์บอร์ด low profile ที่ผมเองใช้ numpad ค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยใช้คีย์บอร์ดแบบ full size อย่างนี้นะครับก็พิมพ์ได้สะดวกมากตัวนี้ใช้ดีมากนะครับถ้าเกิดใครชอบพิมพ์งานบ่อยๆก็แนะนำนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแหละส่วนเมาส์ที่ผมใช้เป็นประจำก็คือจะเป็น Logitech นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม เอส นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างคล่องตัวแล้วก็รองรับอุ้งมือของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับถ้าเกิดใครใช้เมาส์ทรงนี้จะกลับไปเมาส์ทรงอื่นค่อนข้างยากเลยนะครับทีนี้กลับมานิดนึงครับว่าตอนที่เราทำงานจริงๆก็จะมีหลายโอกาสครับที่เราจะต้องเอ่อทำวิดีโอคอลเนอะประชุมออนไลน์นะครับกล้องเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ <laughs> ว่ากล้องที่ติดมากับ Studio Display เนี่ยคุณภาพไม่ได้เรื่องนะครับอย่าไปพึ่งพาอะไรกับมันมากนะครับทีนี้ในงานที่ Professional มากขึ้นเนี่ยผมก็เลือกใช้กล้องรุ่นนี้นะครับตัวนี้เป็น Logitech เหมือนกันก็คือ Logitech Brio นะครับที่ให้ความละเอียด สี่ เค แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยเลยนะครับก็คือจะเป็นพลาสติกที่มาปิดเพื่อ privacy ของเราเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานก็ปิดเอาไว้นะครับตอนที่จะเปิดก็กางมันออกมานะครับตัวนี้คุณภาพดีจริงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยครับ คมมากคมเหมือนแบบเหมือนใช้ ดี เอส แอล อาร์ เลยอะแต่ว่ามันไม่ได้กินพื้นที่ตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับด้านหลังถ้าเกิดใครแอบดูก็จะเห็นนะครับว่าผมเป็นเออตัวที่ดูดสุญญากาศนะครับติดเอาไว้ด้านหลังกับจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับเว็บแคมปกตินะครับแล้วก็ได้ความสวยงามเนาะเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าเออมิติของผนังนะครับด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันเนี่ยมีทั้งความเอ่อมีเงาตกนะครับมีแสงสีทองสลับกับสีดำนะครับคือมันดูสวยงามอ่ะคือผมคิดว่านี่เป็น setup ที่ผม happy จริงๆครับและในขณะเดียวกันนะครับด้วยความที่ห้องนี้เราทำงานกันสองคนเนาะก็มีหลายครั้งเลยที่ผมกับสู้ชิงนั่งแล้วก็ต่างคนต่างทำงานเลยนะครับหรือบางทีมันเป็นงานเดียวกันแต่ด้วยความที่เรานั่งตรงข้ามกันน่ะมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราจะไม่สามารถเห็นจอซึ่งกันและกันได้นะครับผมก็เลยมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเออหน้าจอ Samsung Flip นะครับ Flipboard ตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนาะแล้วก็จะรองรับการเขียนด้วยนะครับบางทีเราเดินออกไปเขียนออกไป demo อะไรกันนะครับหรือ จะ cast หน้าจอแบบนี้ออกไปนะครับ ก็คือ mirror screen เอาไว้นะครับ นี่เป็น setup ที่เราใช้นะครับ ดังนั้นเวลาเราทำงานเนี่ยต่างคนต่างนั่งที่ตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็อยากโชว์อะไรให้กันดูก็คือยิงขึ้นไปที่หน้าจอนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบแหละที่เราคิดค้นขึ้นมานะครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถนั่งทำงานในห้องนี้ได้อย่าง work ที่สุดนะครับ แล้วก็มุมตรงนั้นใกล้ๆกันก็จะมีปรินเตอร์ให้ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวนี้ปรินเตอร์ใหม่ๆก็ไม่ต้องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วเนาะ ก็คือต่อเข้ากับเอ่อ Wi-Fi ของบ้านนะครับ จะเป็นเครื่องไหนอุปกรณ์ไหนหรือจากสมาชิกครอบครัวคนไหนในบ้านนี้นะครับ อยากจะสั่งปริ้นก็ปริ้นมาได้ที่เครื่องนี้เลยครับ ก็อันนี้เป็นห้องทำงานรวมๆแล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายคนได้นะครับ คนที่แต่งโต๊ะทำงานบ่อยๆ น่าจะเป็นสมาชิกกลุ่มจัดโต๊ะทำงานใน Facebook เนอะเราเห็นหลายไอเดียของโต๊ะทำงานนี่จะดูสเกลใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นห้องทำงานทั้งห้องนะครับน่าจะได้ไอเดียเพิ่มเติมแหละ ผมคิดว่าถ้าคนที่มีห้องทำงานอยู่ที่บ้านหรือแม้กระทั่งที่ออฟฟิศตัวเองก็ตามนะครับ สนใจอยากจะซื้อตามตัวไหนยินดีมากๆนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเนี่ยถามมาได้เลยในคอมเมนต์นะครับ ยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผนังตรงนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อทาง O2E Supply นะครับ โชว์รูมที่ เอฟ วาย ไอ Center นะครับ โต๊ะถ้าเกิดอยากจะ custom แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อทาง Modernform ได้นะครับ หรือว่าเก้าอี้ Steelcase นะครับเขาก็มีจำหน่ายที่โชว์รูมของ Modernform เช่นเดียวกัน อุปกรณ์ต่างๆ ตรงไหนสงสัยยังไงนะครับ คอมเมนต์มาถามกันครับ ผมอู spin9 ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ